กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิดอบรมการวินิจฉัยรักษาพยาบาล และการควบคุมป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล กรณีผู้ป่วยต้องสงสัยโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2012 หรือ เมอร์ส โดยนายแพทย์สุพรรณ ศรีธรรมา อธิบดีกรมการแพทย์ยืนยัน ได้มีการเน้นย้ำเจ้าหน้าที่รับมือป้องกัน ไม่ให้มีการแพร่เชื้อในโรงพยาบาล อย่างที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้เป็นอันขาด ขณะที่การทำงานของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสเมอร์ส ได้มีการทำงานร่วมกันตั้งแต่ต้นทาง คือสนามบินนานาชาติทั่วประเทศ ที่มีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรค ตรวจคัดกรองเบื้องต้นสำหรับผู้โดยสาร ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาด ส่วนหากพบผู้ต้องสงสัยที่มีอาการป่วย ก็จะเป็นหน้าที่ของกรมการแพทย์ ที่จะกักกันเชื้อไม่ให้ติดต่อกันภายในโรงพยาบาล จนกระทั่งผ่านกระบวนการวินิจฉัยรักษาของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ต่อไป เบื้องต้นมีการยืนยันจากอธิบดีกรมการแพทย์แล้วว่า หากพบผู้ป่วยที่มีอาการ สามารถตรวจวินิจฉัยเบื้องต้น ว่าติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2012 ได้ภายใน 6 ชั่วโมง